เรารู้ป่านนี้แล้วเนาะ
เออจะกี่บาทก็มันลงทุนนะโถ
ทำเองก็ได้เนี่ย
เออทำเองก็เทปูนกัน จะกี่บาทก็มันนะโถ เอาตามสะดวกเรา อีกหน่อย
สวัสดีครับ ผมช่างกรนะครับเพจอุปกรณ์โซล่าเซลล์และปั๊มน้ำ DC นะฮะ วันนี้มาติดตั้งที่อำเภอหนองแคนะครับสระบุรีนะฮะ ซึ่งชุดนี้ท่อดูด ใช้เป็นท่อ PVC นะครับ8ท่อนนะฮะความยาวที่8ท่อน ก็ พอดีแหล่งน้ำอยู่เป็นคลองนะครับ อยู่แหล่งน้ำนะครับ จะเป็นคลองนะฮะ อยู่อีกฝั่งหนึ่งตัวนี้จะเป็นท่อ ลอดใต้ถนนไปนะครับ เดี๋ยวผมพาไปดูท่อนะฮะใต้ถนนไป พาไปดูท่อดูดนะครับ ก็ ท่อดูด ไกลหน่อยครับ ตัวนี้อยู่คนละฝั่ง นะครับท่อดูดคนละฝั่ง ครับต้องข้ามถนนมานะครับดูจากตัวคลองนี้เป็นคลองระพีพัฒน์นะครับ คลองระพีพัฒน์นะครับตรงที่แกลลอนอยู่นะฮะ จะเป็น ท่อที่ สอดทะลุมานะครับ8ท่อนลูกค้าบอกท่ออยู่ที่8ท่อนนะครับ นะฮะ ท่อลอดมาตรงนี้ครับ ก็ ยาวพอสมควรนะครับ30กว่าเมตร32เมตร ใช่ไหม8 4 3 2นะครับ32เมตรครับ
อันนี้มาจริงอันนี้มาจริงแล้ว
ดำ อันนี้มาจริงละน้ำดำเลย
อันนี้มาจริงแล้วครับ อันนี้ปั๊มแรงครึ่งใช่ไหม
แรงหนึ่งแรงขึ้น1.2
1.2 เรารู้ป่านนี้แล้วเนาะ
เออจะกี่บาทก็มันลงทุนนะโถ
ทำเองก็ได้เนี่ย
เออทำเองก็เทปูนกัน จะกี่บาทก็มันนะโถ เอาตามสะดวกเรา อีกหน่อย